ของผู้บริหารช่อง 8 และทีมงานทุกคนนะคะสำหรับละครเรื่องเล่ห์ลุนตยาต้องบอกว่ารู้สึกยินดีมากแล้วก็ขอบคุณทางทีม iQIYI นะคะซึ่งเป็นพันธมิตรที่ดีของช่อง 8 เสมอมานะคะ ในความร่วมมืออันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นความร่วมมือครั้งแรกจริงๆเราได้ทำงานกับทาง iQIYI มาตลอดนะคะมีหลายๆเรื่องด้วยกันเช่นเรือนร่มงิ้วนะคะเรยาแล้วก็กระสือลำซิ่งที่เพิ่งจะจบไปเรื่องเล่ห์ลุนตยาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทาง iQIYI ให้ความไว้วางใจนะคะในผลงานของทางช่อง 8 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ละครเรื่องเล่ห์ลุนตยาถือว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ของเราอีกปีของช่อง8ในปีนี้เลยใช่ไหมคะ
ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเล่ห์ลุนตยาสำหรับช่อง 8 เนี่ยเป็น masterpiece ที่สุดในปีนี้นะคะด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะไม่ใช่เพียงแค่บทประพันธ์จากทางคุณหมอพงศกรอย่างเดียวความเป็น1ใน9ซีรีส์ผีผ้าซึ่งเรื่องนี้เล่ห์ลุนตยาเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าความหลอนที่สุดนะคะแล้วก็ความใกล้ชิดกับวัฒนธรรมของผ้าที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยมากที่สุดด้วยบวกองค์ประกอบของนักแสดงมากฝีมือนะคะ แล้วก็ผู้กำกับต้องบอกว่าเราก็ไว้ใจทางคุณสถาพรในการสร้างผลงานที่ดีแล้วก็ทรงคุณค่าให้กับช่อง 8 มาตลอด
ถามคุณผ่านศึกครับวันนี้ได้ร่วมงานกับทางช่อง8เป็นไงบ้างครับ
เช่นกันครับถือเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆครับที่ได้รับเกียรตินี้อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าช่อง 8 เนี่ยนอกจากจะเป็นทั้งสถานีโทรทัศน์ ชั้นนำแล้วนะครับผมก็ยังเป็นผู้ผลิตที่เรียกได้ว่ามีศักยภาพสูงมากๆเรามีผลงานถ่ายทอดกันมาตลอดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านี่เหมือนที่พี่เน่งบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เราได้จับมือกันก่อนหน้านี้ครับเราก็มีโปรเจกต์พิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นโลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series ที่เราส่งออกซีรีส์เรื่องนี้ไปให้ผู้ชมทั่วโลกได้รับชมนะครับผมจนที่พยายามหาจุดที่ลงตัวที่สุดกับปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้มาจับมือกันในโปรเจกต์ที่ฟอร์มยักษ์ที่สุดสำหรับจากปีนี้นะครับผมก็คือเล่ห์ลุนตยาครับ
ใช่ ทั่วโลก ค่ะ ที่สุดสำหรับช่องค่ะ
เหตุผลที่เลือกละครช่อง8ลงในแอปพลิเคชันของเราด้วยแล้วก็เป็นเรื่องเล่ห์ลุนตยาด้วย
เล่ห์ลุนตยาผมถือว่าเหมือนที่ทางช่อง 8 บอกเลยครับว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ที่สุดของปีนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปฏิเสธไม่ได้ครับว่าด้วยนักแสดงคุณภาพมากฝีมือนะครับผม production สุดอลังการถึงใจแล้วก็ตัวเนื้อหาเองเนี่ยที่เป็นหนึ่งในซีรีส์ผีผ้าในตำนานที่ทุกเรื่องล้วนแล้วแต่สร้างปรากฏการณ์มาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้อง
เราก็หวังว่า
ติดตามชมแล้วก็หวังว่าจะเป็นแบบเรื่องที่สุดยอดแล้วก็สร้างหน้าประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งให้กับทาง iQIYI แล้วก็ทางช่อง 8 แน่นอนครับผม
ขออนุญาตถามนักแสดงเนาะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้เห็นบอกว่าโหบทบาทก็คือหลากหลายแล้วก็ท้าทายมาก
เรื่องนี้บทบาทก็ค่อนข้างท้าทายมากๆค่ะ แล้วก็ยากสำหรับยุ้ยนะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบได้พิสูจน์ฝีมืออีกเรื่องหนึ่งเลย แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้ชมเนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าทั้งตัวยุ้ยเอง ทั้งตัวพี่ถา แล้วก็นักแสดงทุกๆ คนเนี่ยตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆค่ะ
วาวาครับเป็นไงบ้างเคยได้ แล้วความรู้สึกเป็นยังไง มันหลายอย่างมากเลยนะทั้งบทบาทด้วยทั้งตัวเรื่องทั้งอะไรหลายๆอย่าง
ก็ ค่ะก็จริงๆก็สนุกตั้งแต่บทแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยวารับบทเป็น2ตัวละคร2 character ก็เรียกได้ว่าท้าทายแล้วก็มีความแตกต่างระหว่าง2 character ก็สนุกมากค่ะในการทำงานแล้วคิดว่าตัดต่อออกมาก็น่าจะสนุกมาก
ในความน้องคาริสา
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการร่วมงานกับเล่ห์ลุนตยา
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ใหญ่มากเพราะว่าเป็นพีเรียดครั้งแรกในชีวิตของหนูเลยแล้วก็ได้ทำละครฟอร์มยักษ์แบบนี้แล้วเราก็รู้สึกแบบขนลุกทุกครั้งที่เหมือนได้พูดถึงละครเรื่องนี้เพราะว่าเราตั้งใจกันมากแบบไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรระหว่างการถ่ายทำเราก็คือแบบเต็มที่อะไรเงี้ยเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดเลย
พี่อยากทำยังไงบ้างสำหรับ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ช่อง8นะครับที่ให้โอกาสผมนะครับ
นี้เนาะ
แล้วก็ดีใจนะครับ ก็ขอบคุณคุณหมอพงศธรด้วยนะครับ เพราะว่าคุณหมอพงศธรก็บอกว่าตั้งแต่ตอนที่เขียนแล้วนึกถึงหน้าไนกี้ตั้งแต่ตอนเขียนแล้ว ก็เลยดีใจดีใจมากขึ้นอีกนะครับ ขอบคุณพี่ถาสถาพรนาควิไลนะครับที่เลือกผมให้ผมได้เข้ามาขับเคลื่อนในละครฟอร์มยักษ์แบบนี้นะครับ และให้ผมได้มาเจอนักแสดงที่น่ารักแล้วก็มีคุณภาพมีฝีมือนะครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตามเล่ห์ลุนตยาครับ ไม่ควรพลาดครับ
อยากให้น้องพี่ยุ้ย ฝากนิดนึงวันนี้ที่ on air ด้วย
ก็อย่างที่บอกว่าละครเรื่องเล่ห์ลุนตยานะคะ เป็นอะไรที่ไม่มีเหตุผลที่จะพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นหนึ่งในละครผีผ้าที่น่ากลัวและก็หลอนที่สุด แล้วก็เป็นฝีมือการเขียนของคุณหมอ ซึ่งหลาย ๆ คนรอติดตามกันอยู่ และพวกเราทุกคนตั้งใจมาก ๆ แล้วก็เป็นการร่วมงานเรื่องที่2ของยุ้ยกับทางช่อง8แล้วก็ละครเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นฟอร์มยักษ์มาก ๆ บอกได้เลยว่าจะไม่ผิดหวังกับการชมละครเรื่องนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะกับเล่ห์ลุนตยาค่ะ